ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก โอ้ อันนั้นเสี่ยนพพรนาของแท้ได้นั่นโชคชุมพลเนี่ย อันนี้รถมาใหม่ครับ รถคุณครูกับซุปเปอร์เมาส์เนี่ย ซื้อมาใหม่ โอ้ สวยงาม นี่ครับ รถสวย ซื้อมาใหม่ครับเนี่ย มันว่าฮีโน่ 7E 4 สูบครับนี่ 7E 4 สูบ เอามาคันที่สองเนี่ยว้ายสวยงาม ว่าผู้ใดขับไส้ ไส้ขับเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไงบัด สวยงามบ่ครับท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อหจก.นามศรีรุ่งเรืองอันนั้นเสียใหญ่เสียนพพร อันนี้คันที่สอง โอ้ไปสระบุรีเพิ่นไหม เอา แต่งมาอย่างดีโอ้ย ไอ้หนุ่มนี่ไว้ สนุกเหยียบเข้าไป เอา เป็นไหน มีผู้มานำบ่
บ่พูดครับ
ฮะ
บ่ผมมีครับ
เออเฮาสิกลับนำในเด้อคือได้รถงามแถวบ้านนี่
ผมสิมาใหม่ครับ
เออมาตรฐานได้สนุกเหยียบได้บัดนี้
ครับ
รถเจ้าของมันบ่ต้องเป็นลูกน้องเนาะเอาขับเอาเองบัดนี้มาตรฐานมาตรฐาน
แม่นครับ
รถสวยครับเนี่ยโอ้ยเอาเสียไงสวัสดีครับโอ้ ไทยลง YouTube ของเราจะเข้ากันเนี่ย
โอ้
เอามาใหม่ได้เนี่ยฮะรถ
มาใหม่ดิ
เออรถตะเมาไหม
โอ้เนี่ย
เออเนี่ยมันซื้อมาใหม่ได้เนี่ย
โอ้ไอ้มาซื้อเดี๋ยว
แมนแมน ก่อนมาลูกไส้มันมาครับ ซื้อมาใหม่ครับ 7E พนะว่า4สูบครับเครื่อง4สูบ ประหยัดน้ำมัน ยาง825บ่ต้องซื้อรถศูนย์ก็ได้ รถศูนย์ก็ได้ซ่อมเหมือนกันครับผมซื้อมาโอ้ ซ่อมคนน่ะเสียไง เออมาตรฐานเลยอันนั้นแห้งมาตรฐานคือกันนั่นอันบ่ได้ซ่อมยาง1,100พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ย อันนี้มาตรฐานครับเนี่ยเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองของเรา ทีมงาน เพิ่มกำลังคนเข้ามา ถ้าว่าเพิ่มทำงานไม่ทันครับ งานเยอะครับใครสนใจมาวิ่งช่วยติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 083 403 5577 ครับโอ้ สายแข็งสายแข็ง เอารอดเนี่ยเอา มาตรฐานครับ มาเลย เฮ้ย จดจัดจดจัด ไงกุ๊บสายไงกุ๊บครับเนี่ย อาชีพของเราเนี่ยโอ้ย ไปใส่กันไงผมเนี่ยอาชีพของเฮาเนี่ย เอา คันใหม่กำลังถอยเข้ามา ว่านะ อันนั้น กำลังเข้ามาอีซูซุ รุ่นเดียวกับของผมน่ะโชคชัย โอ้ของผมนี่ เพิ่น ทำแล้ว มื้อนี้ล่องแล่นอยู่มื้อนี้ เฟืองท้ายแตกครับอีซูซุ210คือ แพ้ช่วงล่างโอ้แพ้ เฟืองท้าย เป็นจุดอ่อนครับ รถแรงแต่ ตัวนี้สู้ไม่ได้ก็ ขนาดวิ่งแค่งานเที่ยวนะครับไม่ได้งาน กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับผม ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกเอา โอ้วันนี้ตักคันเดียวครับวันนี้ตักคันเดียว โอ้ เจริญทรัพย์ โชคชุมพลโอ้ หลายกาตัวนี้ปลาเราเป็นไง ปลาไปลงใส เรียนจะขั้นมือนี่ เดี๋ยวให้กินผู้เดียวได้เด้ เอาถ่าย YouTube จังหน่อยก่อน รีวิวรีวิว ว่านะ เอา นั่งเข้ามาเอา ไปแล้วเอาทีมงานเสียนพร งานเยอะครับงานเยอะ ครับเอาตอนนี้กำลัง มา กับรถใหม่นี่เจิมมาเรียบร้อยนี่หนุ่มรอว้ายเจิมมาเรียบร้อยเพียงใด สบายเอาเงินอย่างเดียววันนี้เฮา
แม่นครับ
ได้รถ ไม่จดจัดจดจัดตัว
แม่นครับ
เจิมมาเรียบร้อยแล้วนี่ บริเวณงานเยอะครับเนี่ย ผมอยู่ตลอดเลย แต่ว่าเขามีดินมาถมให้เสียไงแล้วเนี่ย จะสร้างหมู่บ้านจัดสรรนะครับบริเวณนี้ กำลังมากครับ นุ่มอยู่เนี่ยว้าย ผู้ใดสนใจอยากมาถม เบิ้งบทไงเนาะ ดำลงไป ไม่ปวด เจิมดอกไม้เอาเลยเขาใช้ดีดำด้วยดำด้วยดำด้วยเอาโชคโชคมันมาเอาฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทีมงานรถดำรถแมคโครนี่ใครสนใจนี่ ไปเอาอยู่ไสก่อนนี่
อยู่ บุรีรัมย์ครับ
โอ้อยู่บุรีรัมย์อยู่อำเภอหยังก่อน
จำบ่ได้อยู่นะ
เด้พ่อไปเอามันบ่
แม่นครับ
เพราะว่านี่มือขาอย่างเดียวนี่ประเภท ขับเมื่อมัน ขับซอยตำรวจเด้ มานี่ขึ้นรถเจ้าของแล้วเอามาตรฐาน ปวดโจหาลากำลังกินข้าวอยู่เอา ถมได้หลายเติบแล้วพุ่นน่ะบริเวณนี้เอา ถมไปเรื่อยๆเสียเราให้ถมไปงาม ถ้าหจก.งามสีถมให้นี่แล้วหมดแปลงน่ะงามนะ สะดวกสบาย ปวดได้ยังบ่กินเอา ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ครับ โอ้ เจิมรถใหม่รวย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 